เอาใหม่เอาใหม่ครับผมนายกวินมิดอน วันนี้ผมจะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง
เอาใครใครอ่ะเอาเฮ้ย
รุ่น
มันหลับหลับไป
คลิก ร้อยห้า I นะครับ
ก็เป็นตื่นในไม่เป็น
มา
ไม่เดิน
มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ
เดี๋ยวมาดู
นำเบอร์สิบสองนะครับ
สมาธิ
ขันลงใต้นี้นะครับ
แม่แทนดีนะ
นอนเปล่า
ทางไหน
เอา
ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องหันมา
ไอ้เบียร์ ไม่ได้กดเอง
หมุนออกเลยนะครับ
พวกเหี้ยน
หาถาดอะไรมาลองนะครับ ถาดอะไรก็ได้นะครับ
ผมดูตัวอย่างครับ
แล้วก็หมุนดิ
อะไร
ใคร โอ้
ใคร
เฮ้ย
ผมเพิ่งมาโรงเรียนครับ นั่นแหละครับผมเพิ่งมายังครับ
ปล่อยน้ำมันเครื่องลงเลยนะครับ
โอ้
ก็ผมเขียนได้แล้ว ผมเขียนได้แล้วครับ
ดีคือหลัง
ยังผมเขียนใกล้เสร็จแล้วครับ อะไรครับ จิ๋วพูดเบาๆ จนตายแล้ว
มีขันฝั่งนู้นยัง
อะไรครับ
ไปไปคุยอยู่ใกล้
กูบอกยายแก
อะไรครับ
ใหญ่
โอ้โห บอกยายนะพี่ยายมันไปแล้ว
นี่กูไม่กล้าอ่ะ
อ๋อทำไมเครื่องออกไหล
ๆอย่านอน
ใส่หน้าเขาใส่หน้ายายไอ้ยายต้อง
ดูมันสต็อปไปยัง
นู่น
ไปหาดินทรายมาใส่ไหม
นี่เกลียดผู้หญิงนี่สุดเลย
เอา
นำ
เยี่ยมยิ่งด่า
ขันคืนนะครับ
เฮ้ยแต่เฮ้ยไอ้เหี้ย นั่นยังอีดอกมีไหม
นำ
ไม่สวยเลย ไม่สวยไม่สวย
มีกูหาดูก่อน
อะไรยังไม่สวย
อี
โอ้มึงคบคันที่สวยไหม
โอ้ รอตั้งครับเดี๋ยว
ระเบิดมาโลด
เราเติมน้ำมันเครื่องเลยนะกันเลยนะครับ น้ำมันเครื่องรุ่นสี่จังหวะนะครับ
นี่
เปิดฝาเลยนะครับ เอาอันนี้จอดูก็ได้นะครับ
ฮักเนาะ
จอดูหน่อยเดี๋ยวเราหุก
ความนี้มาช่วยกัน
แค่ขาหาฝาใส่ครับ
นี่
เฮ้ยเบาเดี๋ยวเบา
แหมมาขัน
ค่อยๆทีนะครับเดี๋ยวหก
ใส่เข้าฝันมามองแค่นี้ก็เจ็บดีแล้วมองฝัน
ผมจะไปเปลี่ยนอยุน้ำมันเครื่องอะรถแม่ผมอะยังมา
เดี๋ยวกูตก
ได้เรื่องไหม ติดมา ส่งเอง
ได้มันนาที
เอ๊ะพี่เยี่ยสวัสดิ์อย่างนี้ไป
เขาไม่บอกรอก่อน
มันคือคือ
โอ๊ย
อ๋อตั้งขึ้นดิ
ลูกอม
ยา
เอาอย่าง
มึงก็ต้องเอาตัวนี้ไป
เรื่องต่อ
หลังจากนั้น
เดี๋ยว
ไป
เอาฝาปิดน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันการเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ
ไม่ก่อยชอบเนี้ยตั้งแต่ที่มันเป็นสิ่งอะ
ปิดฝาลงไปครับ
โอ๊
พวกไข่อะ
ย
มึงก็ปล่อยจบแล้ว
โอ้ย ก็ปล่อยเปียกูเป็นคนจับก่อน
โอ้ กูจับทีหลัง
อย่าเสียงดัง
เอาคืนเกียว
นี่
ใส่เข้าไปนะครับ
ไปแพ้
ปิดแน่นๆนะครับ
มันจะลาย
แล้วก็เปิดออกมาดูครับเช็คครับ
มันจะลาย
ไม่ มันไม่ไอ้ ไม่เติมเกม
ไอ้อะไรวะไอ้ จะอายเขาทำไม
นี่ครับ การเช็คน้ำมันเครื่อง
นี่มึงลองเอาไปสุ่มเว็บดี
จะมีอยู่ขีด
ห้าสิบบาทได้สองพันเพชร
พอดีนะครับ
หรือมากกว่านั้นก็ได้
พอก่อน
ไปไปเติม
คนโง่เขาก็ทำกันอย่างนี้เลย
เสร็จเพียงเท่านี้ครับ
อะไรห้าห้าสิบบาทอีกพัน
ปิดฝา
ไอ้พวกที่แข่งมันก็เติม
ขอบคุณครับ